การประชุมสุดยอดผู้นำนาโต้นะคะก็เสร็จสิ้นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ประเทศลิทัวเนีย และแน่นอนนะคะเราจะเห็นภาพนะคะผู้นำของชาติสมาชิกทั้งหมด 31 ชาติสมาชิกอันนี้ถ่ายภาพร่วมกัน มีวาระที่สำคัญอย่างยิ่งที่สุดที่มีการประชุมในวันสุดท้าย ก็คือเรื่องของการสนับสนุนยูเครนในสงครามด้วยนะคะ
ครับซึ่งชาติสมาชิกนาโต้ทั้ง 31 ชาตินะครับเขาก็ยังคงยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าจะให้การสนับสนุนยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียต่อไป แต่ว่าในเรื่องของการรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของนาโต้เรื่องนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจน ว่าจะสามารถรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกได้เมื่อไหร่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำให้โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนที่เดินทางไปร่วมการประชุมด้วยต้องผิดหวังครับ การประชุมของชาติสมาชิกนาโต้ทั้ง 31 ชาติเกิดขึ้นในขณะที่สงครามยูเครนยังคงสู้รบกันอยู่ และยูเครนก็ต้องการการสนับสนุนเพิ่มเติมจากชาติตะวันตก และทางยูเครนก็ต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนในการรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของนาโต้แต่ว่าในการประชุมของนาโต้ครั้งนี้ก็ยังคงไม่มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนว่ายูเครนจะสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกของนาโต้ได้เมื่อไหร่ โดยในแถลงการของนาโต้ที่มีหัวข้อว่าอนาคตของยูเครนคือการอยู่ในนาโต้ มีการบอกนะครับว่า เราในที่นี้คือนาโต้นะครับจะสามารถเชิญยูเครนให้เข้าร่วมนาโต้ได้ก็ต่อเมื่อชาติพันธมิตรเห็นด้วยและเป็นไปตามเงื่อนไขแต่ว่าในแถลงการก็ไม่ได้มีการบอกรายละเอียดว่าเงื่อนไขในการรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกของนาโต้ในที่นี้คืออะไรบ้าง
สรุปก็คือว่ายังไม่มีความชัดเจนในห้วงเวลาว่าจะสามารถรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้ได้เมื่อไหร่ แน่นอนเรื่องของการสนับสนุนไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เซเลนสกี้เนี่ยต้องการฟังคงไม่ใช่เรื่องของการสนับสนุนอย่างไม่หยุดยั้งของชาติตะวันตก แต่ว่าต้องการการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถได้รับการตอบรับนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่นาโต้จะรับเข้าเป็นสมาชิก คือการประชุมในครั้งนี้เนี่ยโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะคะประธานาธิบดีของยูเครนเขาเดินทางไปร่วมการประชุมในฐานะแขกพิเศษนะคะคุณผู้ชม คือเซเลนสกี้ก็ได้ขึ้นพูดในเวทีแต่ว่าเป็นเวทีนอกการประชุม เพราะไม่ใช่สมาชิกนาโต้
ครับ
ที่มีคนเข้าร่วมหลายพันคน สิ่งที่เขาพูดในเวทีนี้เขาได้แสดงความผิดหวังนะคะ ที่จนถึงตอนนี้เนี่ยนาโต้ก็ยังไม่เชิญยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิก และก็ยังไม่มีกรอบเวลามีคำว่า no timetable ก็คือยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนเลย ว่าจะเชิญยูเครนเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อไหร่ ซึ่งการกระทำแบบนี้ดูเหมือนว่านาโต้จะไม่มีความพร้อมที่จะเชิญยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิก ซึ่งความไม่แน่นอนแบบนี้เท่ากับความอ่อนแอ โอ้แต่ละคำเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นการต่อยนี่ก็แบบเข้าตรงกลางท้องเลยนะคะฮุกเลยนะขณะเดียวกันค่ะเซเลนสกี้เองก็ย้ำว่าหากยูเครนได้เข้ามาเป็นสมาชิกของนาโตแล้วจะทำให้นาโตแข็งแกร่งขึ้นและยูเครนก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยูเครนต้องการมากที่สุดก็คือการเข้าเป็นสมาชิกนาโตแม้ว่าเขาจะแสดงความผิดหวังหรือจะพูดว่าสิ่งที่นาโตทำเท่ากับความอ่อนแอแต่อย่างไรก็ตามหวังลึกๆแหละว่าจะได้เป็นสมาชิกนาโตในอนาคตนะคะ
ครับ ครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับชาติสมาชิกของนาโต้เขาก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับการรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกโดยชาติที่อยู่ในเขตยุโรปตะวันออกใกล้ๆกับรัสเซียนะครับเขาเห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนว่าทางนาโต้ควรจะรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกให้เร็วที่สุดและนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะทำให้รัสเซียยุติการโจมตียูเครนเพราะถ้าหากว่ายูเครนได้เป็นสมาชิกของนาโต้รัสเซียก็ไม่น่าที่จะโจมตียูเครนต่อแต่ว่าชาติอื่นๆอย่างสหรัฐแล้วก็เยอรมนีกลับเห็นตรงกันข้ามครับแล้วก็ยังคงระมัดระวังเกี่ยวกับการรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกเพราะกังวลว่าจะยิ่งทำให้การสู้รบรุนแรงกว่าเดิมและถ้าหากว่าการรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของนาโต้แล้วยังไม่สามารถทำให้รัสเซียหยุดการโจมตีได้ก็จะทำให้นาโต้และก็ชาติพันธมิตรทั้งหมดถูกดึงเข้าสู่สงครามด้วยเพราะว่ามีกฎที่ว่าหากชาติสมาชิกชาติไหน
ค่ะ ค่ะ
ถูกรุกรานนะครับชาติพันธมิตรที่เหลือจะต้องเข้าให้การช่วยเหลือในทันที
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าหลังจากที่โจไบเดนได้มีการให้สัมภาษณ์กับ CNN เกี่ยวกับการที่จะรับยูเครนเข้ามาเนี่ยนะคะก็ต่อเมื่อสงครามยุติแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นผู้นำนะคะขององค์การนาโตด้วยนะคะ